เคยเกิดแบบว่าเพศกดเงินแล้วแบบว่า เหลือตังค์อยู่55 บาท55 สตางค์
เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่น่าสนใจค่ะสำหรับอดีตพระเอกละครจากจักรวงศ์นะคะอย่างหนึ่งมาฬิศวัย 52 ปีที่เคยโด่งดังสุดขีดค่ะเกิดอะไรขึ้นถึงเหลือเงินในบัญชีแค่ 55.55 บาทนะคะอีกทั้งยังเข้าไปพัวกับยาเสพติดจนโดนจับเข้าเรือนจำถูกวงการบันเทิงนะคะแบนไปถึง 2 ปีซึ่งล่าสุดในรายการแฉนะคะหนึ่งมาฬิศค่ะก็ได้เผยถึงความไม่แน่นอนของชีวิตให้ฟัง ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็บอกว่าตอนดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงดังมากตอนนั้นชีวิตกราฟพุ่งจนอยู่ๆคุณพ่อไม่สบายตรวจพบเป็นมะเร็งระยะที่3จะไประยะที่4เราก็ช่วยกันดูแลกันไปแต่ช่วงนั้นงานแน่นพีคหลังจากนั้นไม่นานคุณพ่อก็เสียทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดเลยจากชีวิตที่มีงานทุกวันอยู่ๆงานก็หายไปหายไปเพราะเราเนี่ยหน้าช้ำเช้ากลางวันเย็นเราเล่นละครตลอดคนเห็นตลอดแรกๆดาราน้อยแต่ตอนหลังเนี่ยดาราเยอะขึ้นแล้วก็วัยก้ำกึ่งด้วยเหมือนจะพ่อแต่ก็ไม่ถึงพ่อหลายๆอย่างเนี่ยรวมกันอยู่ๆก็พลิกไปเลยจากทุกอย่างกำลังไปได้ดีก็คิดว่าเราน่าจะมองอาชีพเสริมหาอะไรทำรองรับบ้างแต่เราไม่ได้มีความรู้อันนั้น Impact Furniture ลงทุนไปเยอะเหมือนกันน่าจะ2รอบแต่ก็โอเคไม่เป็นไรไม่ใช่ลงทุนไปปุ๊บจะได้คืนมาเดี๋ยวนั้นต้องใช้เวลาแต่มันไม่ work ประกอบกับงานในวงการไม่มีแล้วหลังที่คุณพ่อเสียคุณแม่ก็ป่วยตามช่วงนั้นก็ประเดประดังจิตใจเหมือนเข้มแข็งเพราะเราคิดว่าเราเป็นลูกคนโตเราโอเคแต่จริงๆข้างในเวลาเหนื่อยๆล้าๆก็ไม่รอดเหมือนกัน จากชีวิตเป็นเส้นตรงก็พังเงินจะกินข้าวไม่เหลือจะกดเงินแล้วเหลืออยู่ 55.55 บาทตอนนั้นจิตใจเราก็แย่เราคิดลบไปหมดดูซิ ATM ยังหัวเราะใส่เราเลยบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อเขาก็จะบอกว่าไม่จริงหรอกอย่ามาอำเลยพอเราเจอแบบนี้เยอะๆก็ไม่พูดก็ไม่ได้เก็บกับตัวเองกดลงไปเรื่อยๆที่เหลือ55บาทหนักๆเลยคือหมุนบัตรเครดิต10กว่าใบรูดบัตรไม่มีเงินสดก็กินข้าวรูดบัตรแล้วกดเงินสดออกจากบัตรเครดิตดอกเบี้ยประมาณ 20% หนี้สินเกิดเกือบล้านได้เป็นหนี้จากดอกเบี้ยเยอะเราจ่ายขั้นต่ำก็ทบไปเรื่อยๆพอไม่มีก็รูดอันนี้เต็มๆแล้วต้องใช้แต่ก็ไม่มีเข้ามาชีวิตเรียนดีอยู่วงการบันเทิงเป็น10 ปีวันหนึ่งเงินที่หามาทั้งชีวิตจนวันนี้10 ปีที่ทำงานมาหมดเกลี้ยงติดลบด้วยต้องเอาสมบัติที่มีมาขายนาฬิกาไปก่อนเลยเป็นดาราก็น่าบางเวลาจะไปขายก็ให้เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนก็ถามให้ก็ได้ราคาหรอกป๋าเต็กควรได้ราคาเท่านี้แต่ก็ไม่ได้เพราะเรารีบร้อนก็ต้องเอาแล้วมันไปก่อนเลยพวกทรัพย์สินก็ถูกแปรไปแบรนด์เนมที่ซื้อมาทั้งหลายถึงเวลาก็ไม่มีค่าขนาดนั้นเหตุการณ์ถามว่าสอนอะไรช่วงนั้นขาดสติเลยเราโตมาอยู่ในสังคมที่ดีพ่อแม่ดีแต่จุดหนึ่งเราอาจหลงแสงสีด้วยเงินได้มาง่ายอยากได้อะไรก็ได้ก็ซื้อก็ใช้ไม่ได้คิดถึงวันหนึ่งที่จะไม่มีเข้ามา ถามว่ายาเสพติดเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง พอมันเครียดมากก็หาทางหนีเราทำงานในวงการตรงนี้ก็มีความใกล้ชิดเกี่ยวข้องกับบางอย่างที่ไปสาย dark ช่วงนั้นพอลองแล้วก็ช่วยทำให้เวลาช่วงหนึ่งใน moment แย่ๆหายไป มันก็หลอกตัวเองแหละ เพราะปัญหาก็เหมือนเดิมไม่ได้ถูกแก้ยิ่งแย่กว่าเดิมด้วยยาเสพติดเวลาเราอ่อนแอก็ทำลายเราหมดเลย ใช้ยาเสพติดหนักๆช่วงที่ท้ายก่อนโดนจับน่าจะ6เดือน ใช้ค่อนข้างที่ต่อเนื่องมากๆ เป็นช่วงที่พอเรามีปัญหา พอเราพูดไปเขาไม่เชื่อ เขาคิดว่าอำเราก็เก็บตัว ยิ่งเราเป็นพวก introvert อยู่แล้ว คิดวนอยู่กับสิ่งที่ไม่มีทางออก โชคดีที่วันนั้นโดนจับ ถ้าไม่โดนจับอาจเป็นเอเย่นขายยาไปแล้ว ถ้าถึงจุดนั้นไม่มีเงิน เราอาจจะเลิก way นั้นไปเลยก็ได้เหตุการณ์โดนจับคิดว่าเป็นช่วงที่เล่นยาค่อนข้างเยอะ พวกนี้หลุดไปง่ายอยู่แล้ว สายตำรวจก็มีอยู่แล้ว ตอนลองเล่นเราก็โทษตัวเองนี่แหละ เราเป็นคนเลือกเอง แต่โดนจับที่บ้านเลย ต่อให้เป็นดาราก็โดนจับ จับแล้วเข้าห้องขัง วันที่อยู่ห้องขังถามว่าอะไรสอน จำได้ว่าช่วงเที่ยงคืนไปอยู่ในห้องขังสน.ก่อน ตอนโดนจับเหมือนกับโดนตบหน้า อยู่ๆเฮ้ยขาดสติมีคนมาตบหน้าปัว แล้วมึนไปช่วงนึง แต่พออยู่ในห้องขังสติกลับมา แม่เป็นสายธรรมะธรรมโม สอนเรามาตั้งแต่เด็ก แต่เราไม่เคยเชื่อ วันนั้นพวกนั้นกลับมาเลย คำแรกคือสติ พอสติกลับมาปุ๊บเหมือนดูหนัง แล้วก็ flashback ทุกอย่างไหลมา เราก็ดูเรื่องราวแล้วยอมรับกับมัน เราทำอะไรลงไปบ้างช่วง5ชั่วโมงที่อยู่ในห้องขังไม่ได้ขยับเลยนั่งนิ่งๆท่าเดียว พอมีสติแล้วก็ยอมรับกับมันได้ ทุกอย่างก็เบาหมดเลย พร้อมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราตัดสินใจทำแบบนี้แล้ว เราโทษตัวเองแล้วก็ยอมรับกับมัน สมัยนั้นการเป็นข่าวหน้าหนึ่งการเป็นนักแสดงไปไหนคนมองอยู่แล้ว พอขึ้นหน้าหนึ่งหลายคนก็บอกว่าอยู่กับบ้านอยู่ safe house เก็บตัวเงียบๆสักพักก่อนไหมก็ไม่ พอเรายอมรับตัวเองได้แล้ว เราก็ออกไปใช้ชีวิตปกติที่สุด ออกไปซื้อข้าวกินปากซอย เดินไปคนก็โอ้โห มองยิ่งกว่าตอนเป็นนักแสดง แต่ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราต้องเจอ ต้องยอมรับให้ได้ มีคนให้กำลังใจนะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวน้องพนักงานเสิร์ฟเขียนในทิชชู่เป็นกำลังใจให้นะคะพี่ แล้วก็เขียนรูปหัวใจมา หรือบางคนใช้ยาเสพติดอยู่เดินเข้ามาแล้วก็ปรึกษาอยากเลิกทำยังไง ถ้าวันนั้นเก็บตัวอยู่บ้านอะไรเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเราไม่ใช้ชีวิตให้ปกติเร็วที่สุดเราก็จะยิ่งทรุด เล่นละครมาเยอะละครที่มีจุดจบของตัวละคร แต่มนุษย์ไม่รู้จุดจบ จนกว่าจะตายนู่นแหละ ตอนจบเราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นใจแตกตอนแก่มีจริง แต่ตอนนั้นก็ไม่แก่มากนะ 30 กว่าก็โดนแบนไป 2 ปี เหมือนประตูบานหนึ่งปิดก็มีอีกบานเนี่ยเปิดเข้ามา นิตยสารแพรวมาสัมภาษณ์เรื่องนี้ แล้วคนสัมภาษณ์บอกว่าชอบเขียนหนังสือไหม เราก็บอกว่าชอบ เขาบอกลองเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กไหม ก็เขียนไปทางนิตยสารแพรวก็พิมพ์ให้ พอมีพ็อกเก็ตบุ๊กออกมา มีน้องคนนึงเขาบอกว่ามีนายทุนอยากทำนิตยสารแจกฟรี เด็กมหาลัยทั่วไปคุยไหม เขาเห็นเราเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กได้ เขาก็เลยให้ไปเป็นบก.เป็นอีกหนึ่งอาชีพขึ้นมา พอพ้น2ปีก็ได้กลับมาเล่นละคร พอทำหนังสือได้3ปี นายทุนไปต่อไม่ไหวก็ต้องปิด ก็เรียกได้ว่าเรื่องราวของคุณหนึ่งนะคะ ถือเป็นบทเรียนชีวิตที่เป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ